อีฟ หญิงสาวหน้าตาดี เธอย้ายเข้ามาเรียนหนังสือและทำงานอยู่ในเมืองหลวงได้หลายปีแล้ว ตอนนี้เธออาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มในคอนโดแห่งหนึ่ง ใช้ชีวิตตามประสาหนุ่มสาวออฟฟิศทั่วไป
เอว่าแต่จู่ๆทำไมพ่อแม่เธอโทรมาตามให้กลับบ้านนะ ปกติไม่เคยกลับช่วงนี้นี่นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นี่ดีนะลางานได้พอดีนะ แล้วก็ได้กลับบ้านพักผ่อนบ้างก็ดีนะ ปกติกลับช่วงปีใหม่สงกรานต์ต้องแย่งกับคนอื่นน่ะน่าเบื่อ
อืมอืมดีดีไปเที่ยวไปเที่ยว
อ้นกับอีฟเดินทางด้วยจิตใจอันเบิกบาน โดยที่ไม่รู้เลยว่าการกลับบ้านนอกครั้งนี้จะมีอะไรรออยู่บ้าง พ่อแม่หวัดดีค่ะ
พ่อแม่หวัดดีครับ
ไหว้พระเถอะลูก เพิ่งมาเหนื่อยๆเข้าบ้านมากินข้าวกินปลา พ่อเตรียมของชอบไว้ให้ลูกแล้ว
มามาเข้าบ้านเข้าบ้าน อาหารมื้อนั้นเป็นอาหารดิบๆทั้งหมด ก้อยดิบเนื้อดิบเลือดสดๆเต็มจาน โอ้โห พ่อคะ ทำไมมีแต่ของดิบๆทั้งนั้นเลยล่ะ เมื่อก่อนลูกชอบกินไม่ใช่เหรออีฟ
ใช่ใช่พ่อกับแม่เลยไปหามาเตรียมไว้ให้ไง
หนูไม่ได้กินของแบบนี้นานแล้วล่ะค่ะ อืม แต่ก็อร่อยดีแฮะ ไม่ได้กินก้อยดิบเลือดสดๆแบบนี้นานแล้ว พอกลับมากินแล้วอร่อยดีจัง อีฟเปิบก้อยดิบอย่างอร็ดอร่อย ทำเอาพ่อกับแม่ยิ้มไม่หุบ ต่างกับแฟนของเธอที่กินแทบไม่ได้เลย
<laughs> ขอตัวดีกว่าครับ มองดูแล้วเหมือนวัวประสบอุบัติเหตุเลือดงี้โซกเชียว เดี๋ยวผมกินมาม่ากันแล้วกันครับ
อ้อ แล้วพรุ่งนี้ตอนค่ำๆเตรียมตัวไปงานของหมู่บ้านเราด้วยนะ เป็นงานใหญ่หลายสิบปีจะมีสักครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะ
เอ๊ะ เออ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
งั้นพ่อกับแม่ขึ้นไปนอนก่อนนะ
ถึงแม้จะงงๆเกี่ยวกับงานของหมู่บ้านที่พ่อกับแม่บอก แต่อีฟก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ทั้งเธอและแฟนหนุ่มหลับไปด้วยความเหนื่อยและอ่อนล้าจากการเดินทาง เย้ อากาศสดชื่นจัง คงเป็นเพราะอากาศที่นี่บริสุทธิ์สินะ <laughs> เอาล่ะ วันนี้ไปเดินเที่ยวเล่นกันดีกว่า อีฟกับอ้นไม่รู้ตัวเลยว่า มีคนหลายคนในตลาดทำท่าทางแปลกๆ มองมาที่เธอ